เวฟ 125 เสียงดังแบบนี้เป็นที่อะไร <laughs> คันนี้ ก่อนหน้าจะเล่าให้ฟังลูกค้าซื้อมาตามสภาพแต่เครื่องเงียบแล้วไปจัดสภาพมา หลังจากนั้นพอไปรับรถเสียงก็ดังประมาณนี้ ดังประมาณนี้ ทีนี้ ก่อนจัดสภาพก็ เงียบเป็นที่อะไรได้บ้างคอมเมนต์มาดูเดี๋ยวเราก็จะรื้อหมด <laughs> อีกอย่างหนึ่งคือ ยิงทรายมาทั้งลูกด้วย ยิงทรายมาทั้งลูกแล้วก็ถอด ซ้ายขวาออกมาทำสี จะเป็นไปได้ไหมที่ทรายจะเล็ดลอดเข้าไปในเครื่อง อยากรู้เราก็ต้องมารื้อดูกัน <laughs> รื้อหมด <laughs> เจอแล้วหนึ่งอย่างครับ ได้มาหนึ่งกอง ทราย ไม่ทันสังเกตว่ามาจากไหนเมื่อกี้เนี่ย เขาเรียกว่าทรายอ่อน ภาษาบ้านเราคือทรายอ่อน <laughs> ไม่รู้ว่ามาจากรูไหน ทีนี้สังเกตจากรู ฝาที่รูเสา ซ้าย จะมีทรายอยู่ เนี่ยรูเนี่ย มีทรายอยู่ แต่3รูเนี่ย ผมว่ามันก็มีนะแต่ น้ำมันเครื่องมันไหลเวียน ทีนี้มันอาจจะ ไม่มาหรือมันไปเสียแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ดูที่เสากันก่อนเสาเนี้ย จะมีคราบอยู่ มันเป็นไปได้ไหมทีเนี้ย ดูในปลอกกันด้วย ปลอกจะเป็นรอยเป็นคราบอยู่ ฉะนั้นพวก125ถ้า มันหลวมมาในสักนิดนะก็อาจจะเป็นเสียงนี้ได้ เห็นไหมเสื้อจะเป็นคราบอยู่ เป็นรอยอยู่ เห็นไหม ให้สังเกต ถามว่าถ้าเป็นรถที่ว่าแบบ ใช้งานทั่วไปอ่ะ มันก็ยังขี่ได้หลายปีนะควันอะไรไม่ไหลแต่มันมีเสียงไงทีนี้รถเขาจัดสภาพมาใหม่ชุดสีเบิกใหม่รถทำไปหลายหมื่นแล้วมันมีเสียงก็เลยไม่สบายใจ ถามว่ารถใช้งานรถจ่ายตลาดรถเข้าสวนอ่ะยังใช้ได้หลายปีก่อนเพราะควันมันก็ไม่ไหลไม่ไรแต่มันมีเสียงนั่นแหละ กิ๊ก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 ทีนี้รถ นะ จัดสภาพมาสวยๆมีเสียงนิดหน่อยก็เจ้าของไม่ค่อยสบายใจ ก็เลยเอามาให้เช็คดูเดี๋ยวเราก็จัดการ ควานเป็นเบอร์ มา25แล้วก็ เบอร์ถัดไปนะ ว่ามันจะหมดรอยที่เบอร์เท่าไหร่ แต่ก็ยังเป็นลูกแท้อยู่แหละอันนี้เป็นไซส์เดิมอยู่ยังเป็นไซส์ ในไซส์ โอเค มาดูอีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือผ่าฝั่งคลัตช์มาเช็คเสียด้วยเลย อย่างแรกนะที่เห็น นะชัดเจนตรงนี้ ก็มีผล ทีนี้ เดี๋ยวลองทำชุดบนก่อนไม่รู้ว่าจะลามไปถึงก้านสูบหรือไม่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เช็ดไม้ดู นี่ก็เช่นกัน ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะทรายเห็นไหม ประมาณนี้ เดี๋ยวรอ EP ต่อไปแล้วกัน <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ